สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eyely Channel นะคะ หลังจากที่มีการอัปเดต patch ล่าสุดอย่างหยินหยางกันไปแล้วนะคะ ในวันนี้เนี่ยไอจะมาแนะนำโปรโมชั่นเสริมในช่วงนี้กันค่ะ กับโปรโมชั่นแพ็กเกจนักรบเขาทมิฬนั่นเองค่ะ ซึ่งโปรโมชั่นแพ็กเกจตัวนี้นะคะ จะมีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างเนี่ยก็ไปรับชมกันเลยค่ะ โดยโปรโมชั่นแพ็กเกจตัวนี้นะคะ ก็จะจำหน่ายตั้งแต่วันพุธที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ จนถึงวันพุธที่ 18 พฤศจิกายนเลยค่ะ โดยเรานะคะก็สามารถซื้อแพ็กเกจตัวนี้เนี่ยได้ที่ F9 หรือว่าร้านค้า diamond ภายในเกมค่ะ แล้วก็แพ็กเกจตัวนี้เนี่ยก็จะมี 2 แบบด้วยกันนั่นเองเนาะ โดยแบบแรกเนี่ยก็จะเป็นแพ็กเกจนักรบเขาทมิฬขั้นต้นนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 55,000 diamond ค่ะ ส่วนตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นแพ็กเกจนักรบเขาทมิฬขั้นสูงค่ะ แล้วก็ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 85,000 diamond ค่ะ โดยทั้ง2แพ็กเกจนี้นะคะ นอกจากความแตกต่างกันที่ราคาแล้วเนี่ยก็จะเป็นการซื้อด้วยนั่นเองค่ะ โดยแพ็กเกจขั้นต้นที่ 55,000 diamond เนี่ยจะจำกัดการซื้อนะคะ โดยที่เราจะสามารถซื้อได้เพียงแค่ 1 แพ็กเกจต่อ 1 ID Garena เท่านั้นนะคะ ส่วนแบบขั้นสูงเนี่ยที่ 85,000 diamond เนี่ยจะไม่จำกัดการซื้อเลยเท่ากับว่าเราก็จะสามารถซื้อได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ จะซื้อกี่แพ็กเกจก็ได้นั่นเองเนาะ ก็จะต่างกันตรงนี้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยความจุดเด่นเนี่ยของแพ็กเกจตัวเนี้ยที่ไออยากจะมาแนะนำกันนะคะ ก็คือในส่วนของชุดแฟชั่นในแพ็กเกจตัวนี้นั่นเอง นอกจากความสวยงามของมันแล้วนะคะ ก็ต้องตรงนี้เลยค่ะ ชุดอันนี้นะคะจะได้แต้มฮงมุนด้วยนั่นเองเห็นปะคือมันดีงามตรงนี้แหละ เพราะว่าส่วนใหญ่อะการที่เราจะได้ชุดแฟชั่นที่จะได้แต้มฮงมุนอะมันจะมาในรูปแบบของกาชาซะส่วนใหญ่นึกออกไหม <laughs> แต่ในครั้งนี้นะคะเขามาในรูปแบบของแพ็กเกจกันไปเลยนั่นเอง ซึ่งเราก็มาดูได้ที่ F2 นะคะ หรือว่าตู้เสื้อผ้าของเรานี่แหละนะ ตรงในส่วนของสะสมแล้วก็ในส่วนของแพ็กเกจนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยเนาะ ก็ถ้าเกิดเราซื้อแพ็กเกจนักรบเขาทมิฬขั้นต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของขั้นต้นหรือขั้นสูงก็แล้วแต่เนี่ย เราจะได้ชุดแฟชั่นเซตนี้มานะคะ แล้วเมื่อเราใส่ครบเซตเนี่ย เราจะได้รางวัลเป็นกระดาษม้วนวิชาฮงมุนมาทั้งหมด 2 ม้วนด้วยกันค่ะ หรือพูดง่ายๆเลยก็คือคะแนนฮงมุน 2 คะแนนนั่นเองเนาะ ซึ่งคะแนนฮงมุนคืออะไร คะแนนฮงมุนคือตรงนี้ค่ะ ซึ่งจะเป็นแต้มคะแนนที่เราเอาไว้สำหรับในการที่มา manage ส่วนของคะแนนโจมตี คะแนนป้องกัน หรือว่าพลังลับฮงมุน ข่มขู่ฟื้นฟูอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ซึ่งเราก็สามารถเอาแต้มในส่วนนี้มา manage ในตัวละครของเราได้นะคะ ว่าเราอยากจะไปเด่นคะแนนในส่วนไหนนะคะ แบบบางคนก็จะเอาไว้ทำแบบ PVP อย่างเงี้ย เราก็ต้องมาเน้นในส่วนของป้องกัน ฟื้นฟูความเร็วอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ก็คือจะมาในส่วนของเอาไว้ใช้กับการอัปเกรดตัวละครนั่นเองค่ะ และนอกจากชุดแฟชั่นที่เราจะได้ในส่วนของแพ็กเกจนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขั้นต้นขั้นสูงเนี่ยเขาก็จะให้ไอเทมวัตถุดิบมาในแพ็กเกจด้วยนั่นเองค่ะ โดยที่ไอเทมของแพ็กเกจขั้นต้นเนี่ยก็จะมีหญ้าสหวา 15 ชิ้นนะคะ วิญญาณสหวา 10 ชิ้น แล้วก็เกล็ดสีทองอีก 5 ชิ้นค่ะ แต่ส่วนของแพ็กเกจขั้นสูงเนี่ยก็จะได้มากกว่าขั้นต้นนะคะ ก็ตรงที่เราจะได้หินจันทราเพิ่มมาอีก 200 ชิ้นด้วยกัน แล้วก็หินโซอีก 2,000 ชิ้น ได้ไหม 5 สีอีก 25 ชิ้นนะคะ แล้วก็ได้หินเปลี่ยนรูปขั้นสูงอีก 5 ชิ้นด้วยกันค่ะ แต่ในส่วนของพวกเซตสหวาเนี่ยก็จะได้เท่ากับของขั้นต้นนะคะ ก็ตามที่เห็นเลยเนาะ ยาสหวา 20 วิญญาณสหวา 15 แล้วก็เกล็ดสีทองอีก 5 เนาะ วิญญาณสหวากับหญ้าสหวาเพิ่มมาอย่างละ 5 นะคะ ใช่ เพราะว่าถ้าเป็นขั้นต้นจะได้ 15 กับ 10 นะ แต่ถ้าขั้นสูงเนี่ยก็จะได้เป็น 20 กับ 15 นะคะ อันนี้ก็เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็ถือว่าดูดีนะคะ แต่ว่าความพิเศษของแพ็กเกจขั้นสูงในที่นี้เนี่ยก็คือเขาไม่จำกัดการซื้อนั่นเอง เท่ากับว่าถ้าเกิดใครอยากจะซื้อเพื่อเอาวัตถุดิบในส่วนนี้เนี่ย ก็ถือว่าเอ้ยมันให้เยอะอยู่นะ อย่างหินจันทราคือ 200 ชิ้นนะ หินโซ 2,000 ชิ้นอย่างเงี้ย <laughs> หรือใครที่อยากจะฟาร์มในส่วนของพวกหญ้าสหวา หินวิญญาณสหวาอย่างเงี้ย ที่จะเอาไว้อัปเกรดในส่วนของอาวุธเซตสหวาเนี่ย ตรงเนี้ยก็สามารถมาสแปมซื้อได้เลย เพราะว่าเขาไม่จำกัดการซื้อนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะซื้อแค่ชุดแฟชั่นเพื่อเอาแต้มคะแนนฮงมูลเฉยๆเนี่ย อายก็อยากจะแนะนำแค่ซื้อในส่วนของขั้นต้นแค่นั้นเนี่ยก็เพียงพอแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเขาจำกัดการซื้อเพียงแค่ 1 แพ็กเกจต่อ 1 ID Garena เท่านั้นนะคะ ส่วนชุดแฟชั่นหน้าตาเป็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถมาคลิกดูได้ที่แพ็กเกจของเขาเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็มาดูกันได้นะว่าตัวละครใส่แล้วมันสวยไหมนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่คิดอะไรมากเนี่ย เราซื้อไปเนี่ยเราได้แต้มฮงมุนอยู่แล้วนะคะ ไอว่ามันก็ดูคุ้มค่าดีนะ แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่าชุดแฟชั่นเซตนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีไหม 5 สีเนี่ยก็จริงๆเนี่ยมาซื้อขั้นสูงก็ได้นะ เพราะว่าซื้อขั้นสูงเขาให้ไหม 5 สีมาเนาะ ก็เอาไว้สำหรับมาเปลี่ยนชุดสีของแพ็กเกจตัวนี้ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้เนี่ยก็ถ้าเป็นขั้นต้นมันก็จำกัดการซื้อใช่ไหม ถ้าเกิดใน ID เราดันมีตัวละครหลายตัวเนี่ยก็มาซื้อแพ็กเกจขั้นสูงต่อได้นะคะ ก็เอาไว้สำหรับว่าเอาชุดเนี้ยให้ตัวละครอื่นใส่ใน ID นะคะ ก็ตามนี้เนาะ มาดูกันได้นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่ามันมาเป็นแพ็กเกจเลยอะ อย่างที่บอกไปนะคะ โดยปกติแบบชุดแฟชั่นอะไรต่างๆที่เราจะได้แต้มฮอร์โมนมาเนี่ย เราจะต้องซื้อผ่านที่มันเป็นเหมือนกาชานะคะ ก็ล่าสุดที่เข้ามาในตัวนี้อีกแพ็กเกจหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นชุดนักกอล์ฟบีสตาร์นะคะ ชุดแฟชั่นของตัวนี้เนี่ยก็ได้แต้มฮอร์โมนเหมือนกันนะคะ ขอบอกก่อนแต่ว่าจะต้องเป็นกาชานะคะ พูดง่ายๆเลยคือการเปิดกาชาหาชุดนั่นเอง ถ้าเกิดไม่อยากจะเสียเวลาในการเปิดกาชานะคะ ก็ซื้อแพ็กเกจนักรบเขาทมิฬได้เลยเนาะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับการแนะนำโปรโมชั่นแพ็กเกจนักรบเขาทมิฬนะคะ ใครที่กำลังตามหาแต้มฮอร์โมนในส่วนนี้อยู่เนี่ยก็สามารถมาซื้อกันได้แล้วนะคะ เพราะไอก็มองว่ามันก็ดูไม่เสียเวลาดีนะคะ กับการที่จะต้องมาเปิดกาชาหาชุดแต้มฮอร์โมนเนาะอันนี้เนี่ยคือมันสามารถซื้อปุ๊บก็ได้แต้มเลยนะคะ ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านไปนะคะ ส่วนใครที่รอไอเปิดกาชาอยู่นะคะ ก็รอติดตามกันได้เลยกับคลิปหน้านะคะ กาชาของนักกอล์ฟบีสตาร์เนี่ยคือมาแน่นอนจ้า ซึ่งโปรกาชาตัวนี้นะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าก็มีชุดแฟชั่นที่ได้รับแต้มฮงมูลเช่นกัน ใครที่สนใจที่จะฟาร์มแต้มฮงมูลในส่วนนี้อยู่แล้วเนี่ย คือนอกจากการที่เราจะต้องมาซื้อแพ็กเกจนักรบเขาทมิฬแล้วเนาะ และกำลังอยากจะเปิดกาชาดู rate ของนักกอล์ฟบีสตาร์อยู่นะคะ ก็รอติดตามกันไว้ได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะอายก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกด Subscribe และกดไลค์กำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามอายให้ครบทุกช่องทางได้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าช่องทาง YouTube นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Follow กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ และในครั้งหน้าเนี่ยอายจะอัพคลิปหรือว่า stream เกมอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ